หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่ก็ตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ
หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมากแล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณสิบ สิบเดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณ ประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอแล้วหมอก็ คลำก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็น เป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ สองอาทิตย์ค่ะ สองอาทิตย์มีอาการปวด ปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจากตอนแรกหนึ่งก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะ คือมันกลายเป็นสิบกว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ ก็คือคิดอยู่เสมอ คิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะ ไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีกหนึ่งอาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะสุดสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะ สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าเต้านมทิ้ง คือสุดสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันมันยิ่งสุดสุดสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้หนึ่งอาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจังคือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะมันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะนะก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะอายุสี่สิบแปดปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่เก้า มกราคม ห้าเก้าค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีกสี่รอบเป็นแปดรอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีกสามสิบแสงจบแสงวันที่ยี่สิบหกกันยาห้าเก้าค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุกสามเดือน สามเดือนแรกก็ ก็ไม่เจออะไรแล้วก็มาหกเดือนหกเดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่สองค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะนะก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น คิว เอ ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก ลาออกแล้วเราก็มา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ